นี่มันเหมือนกันว่า นี่มาเนี่ยพอละ
เอามาใส่กินในลีนี่ เอามาใจมาใจมาใจ
ไม่ใส่ได้ยังไง
จะร้อนใจลี
ต่อไปกันนะจะเหมือนกันนี่หมาม้าเหมือนเนาะ พันหนึ่ง เกษตรอำเภอปาแดนคุณนี้พวงมาลัยหนึ่งพันครับ อาจารย์สังวรหนึ่งพัน และหอมยอดแหมสองร้อย เรียกตุ๋ยหอมยอดแหมห้าร้อย ร้อยโทรมาแล้ว หนึ่งพัน
บอบอกบอบอก
หอมยอดแหมสองร้อย
นัดนัด ลักมาเนี่ย อย่าถ่ายวิดีโอ
เราสอง เราสองกันนะครับเนาะ
หนึ่งสอง สาม อ่าโอเค
จานยกยกจานยก
ยกแล้วแล้วยกแล้วแล้วครับ
เอามาหันเดียว อาจารย์กัน อาจารย์กันเสียกันกด
เอาต่อต่อ
ไปเจ้า
อันนี้ปีซีซีกระจอกอ่ะ
กะ
คนนี้หลายอ่ะ สิบปีไปไม่หาปีสามสี่ดีกว่า
ของครูปี อะไรนะหนึ่งสามดอก
ไทยสี่สี่ดีกว่ากับว่า สามไม่ไทยนะ
อันนี้ปีปีอะไรนะ
สี่สี่ครับ สี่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 
สี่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  เฮ้ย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  พอดีว่าถูกต้องขนาดนี้ คนเข้าเข้าได้
ฮะ ว่าจะได้ก็ <laughs> อ่าบัตร อ่าบัตรหันหน้ามา เออ ใจเร็วเร็วเร็ว หนึ่งสอง ได้หมดอ่ะคนทั้งนอกทั้งใน
มีตังค์ไปสาวไปร้อยมาเลย รุ่นนี้น้องทองศรีสมหง มหาวรรณศรีไปสาวเอาไปสาวเอาไปร้อยมาเลย เออผมมีรถแห่แหละ รถสามหนึ่งผมมีรถแห่ น้อยไก่และหนีไปถึงนู่นน่ะ มัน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 เป็นแบบนี้รถแห่นะจะร้องเพลงอย่างร้องเลยเดี๋ยวจะ จะร้องให้มา เอารุ่นสามหนึ่งครับ ตั้งขบวนมาเลยรุ่นสามหนึ่ง จะมาในเพลงอย่างก็บอกกันเดี๋ยวจะต้อนรับ เพราะเขาบอกมีเครื่องแห่ เอาเพลงแต่ละรุ่นนะครับที่ขอมานะจะตามคิวครับนะรอด้วยนะครับรอด้วย จะให้แน่ครับ เพลงละร้อยครับตอนนี้ขึ้นราคาแล้วเพราะมันที มันมันที สามสามมาแล้วสามสาม โอ้ ครับทุกรุ่นนะครับได้ร้องนะครับตามที่ขอมาเดี๋ยวมีซักก็ทำหัวห้องกันนะครับเพราะในการร้องขอสักคำนะครับ
สิ่งหนึ่ง
สิ่งหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทายคนเท่านี่ไปก่อน เป็นวิดีโอเด้อ บ่ทายเมียอย่าเลย เมียก็บ่ทายบ่ เดี๋ยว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 ขออ้อมครับอ้อมอ้อม กันยากันยา กันยา กันยา เดี๋ยวอ้อมมาเดี๋ยวอ้อมมา
เรื่องมาหันเนี่ย อาจารย์นึกว่าโต้มันกัน เอาโต้มันกันนี่
สามหนึ่งสองสามครับ สามหนึ่งสองสามครับ
เปิดเพลงอย่างเดียวเต้นอย่างเดียวไม่ต้องขอร้อง ร้องมันเอาหอยแล้วฟังร้องไปถูก
สองสามครับสองสามสามหนึ่งครับสองสามก็สามหนึ่งนะ วันนี้นะครับในนามของคณะครูก็รู้สึกรู้ใจนะหน้าลูกศิษย์ลูกหานะแต่ละคน
ทัน
นะบางคนก็จำชื่อได้บางคนก็จำหน้าได้นะก็ขอสมาภัยไปด้วย อืม สองสามกับสามหนึ่งกำลังเต้นอยู่ข้างสนามมันแบบ อ่าลูกศิษย์นะทุกผู้นะครับตอนนี้เขาจะซักเอาดำหัวกันเนาะเราจะเข้าสู่พิธีซักเอาดำหัวครับ ครับตอนนี้นั่งกันครับนั่งนั่ง เชิญเชิญนั่งได้นะครับเดี๋ยวเขาจะได้ดำหัวดำเก้าคนเฒ่าคนแก่ก่อนนะครับเดี๋ยวเขาไปม้วนกันต่อนะครับ ไปที่ขอไว้เดี๋ยวเจ้าไว้ก่อนเนาะ
ตัวรุ่นยะ ฮะ สามหก เออล้มหวน ล้มหวนล้มหวนเออ
เรื่องที่ เมื่อลูกๆกำลังจะกึดกันนะครับว่าเขาจะส่งเสริมสุขภาพของพ่อแม่ได้จะไหนนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของลูกหลานจะต้องดูแลนะครับเขาจะมีสวัสดิการอย่างเป็นห้องนะครับ คนเรานี่
อยู่คนเดียวเอง
ถ้าต้องการอยากจะให้สวัสดิการพ่อแม่ก็คือเมื่อยังมีชีวิตนี่นะครับมันจะเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ อย่างที่ผมได้กล่าวไปตะกี้ ว่า ปีนี้นะครับปีนี้รู้สึกว่าได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกฝ่ายจากทุกฝ่ายโดยเฉพาะผู้เป็น ลูกศิษย์ลูกหา เพื่อจากทุกรุ่นที่เราได้มีโอกาสได้มาพบปะ สังสรรค์ได้มาบางครั้งบางหนอาจจะจากพัดพรากจากกันไป
เดี๋ยวขอขอภาพนิ่งเนอะภาพนิ่งเนอะ
ภาพนิ่งครับ ทุกคนหยุดหายใจก่อนภาพนิ่งนะ
ไก่ พี่กุล เอาหนึ่งสอง โอเค
ถ้าถึงสักกรรมเดี๋ยวเขาจะได้เป็นพิธี ดำหัวผู้สูงอายุ
ครับ ครับกราบ สวัสดีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับน้องปออีปออีแม่ทุกท่านทุกคนนะครับในวันนี้ รู้สึกว่าห้วยร้านของเขานะครับเป็นประเพณีนี้มาตลอดครับปออุ้ยแม่อุ้ยอีปออีแม่ครับผู้สูงอายุ ครับเนาะตีมูผมมูลูกมูหลานนับถือนะครับเนาะไล่ปออีแม่เนี่ยเป็นลมโพลมไซมูผมครับ ผมพร้อมนะครับมาวันนี้กับนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเพราะว่า ปีไปแต่ละเตือนมีโอกาสไปสร้างก้าวตำหัวอีพ่ออีแม่ที่ถึงบ้านถึงจ้องถึงครบมาครับเนาะวันนี้ตามโรงเรียนเป็นจัดคือ ก็ได้ป้าหน้าขาตาปุ๋ยแม่อุ้ยทุกท่านทุกไฟตลอดไปครับ ครับผมครับเดี๋ยวจะได้ดำหัวสร้างเก้าผู้สูงอายุครับขอบคุณครับผม
เป็นวิดีโอละ
ครับ อย่างจะได้ลงรับกับเกินผู้สูงอายุของทุกท่านทุกคนนะครับเนาะวันนี้ ลูกหลานกับพอสุมาลาโตดนะครับเนาะอย่างที่เขาได้ ลงรับกับเกินมาว่าตั้งใจก็ดีบ่ตั้งใจก็ดีนะครับเนาะเพื่อผู้ไม่อุ้ยสูงยกโตดยกขาได้ผู้โดยนะครับเนาะ
ครับ ถ้ามาแล้วเข้าเข้าแถวเลยนะครับเข้าแถวต่อต่อไปเลยเนอะ